โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดี โอ้มันก็ออกหน่วยพี่น้องต้นเนี้ยที่ว่าดกดก อืม มัวมัว เก็บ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 หมาก เก็บหมากเชอรี่พี่น้องเก็บหมากเชอรี่ ไปกินส้มเกี่ยวเขาพี่น้อง เอาหลานมาฝากเอื้อย จะไปเกี่ยวข้าวมันล้ม เอื้อยเห็ดปวกมันออกต้นนี่แม่ เฮ้ย หลายยายเบิ่งที่ละเต็มเลย เอื้อยเอานี่มาเอื้อยหลายคัก
ไปขายให้เขาถือๆร้อยห้า
ร้อยห้า
ปาดอ่อมได้อ่อม
โอ้ย เบิ่งนี่ยายเต็มอยู่นี่เบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอื้อย บ่แม่นหน่อยๆได้นี่แหม ข่อยมาอันนี้เอาหลานมาส่งเด้ว่าจะเก็บอันนี้ไปกินส้มเอามันก็มาออกอยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง พุ่นน่ะเต็มอยู่
รถข่อยสิลง เห็นบ่นี่ บ่ เห็นบ่นี่ มือข่อยลอกเห็นบ่นี่มันบะมันแตก
อุ้ย ว้ายมันอันนี้ตัวนี้ต้องงัดเอาเนาะ
เออ ใช่ แต่เอาแต่เฮ็ดเบาๆเด้อ
เออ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 
ข่อยสิไปขายของ
เออโอเคโอเคขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
แต่ว่ามันหมู่สีนี่เห็นบ่จะเห็นบ่ดอกมันอันนี้แล้ว
อืม โอ้ยพี่น้องเบิ่ง พูดน่ะโอ้ยพี่น้อง
ไม่มีปัญญาดู
พี่สาวแกไม่ได้ดูไม่รู้ว่ามันออกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ามันสิมาออกอยู่หม่องจังซี่เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาดพุ่นได้เอ้ยอีกข้างในอีกพุ่นพุ่นไหม พุ่นไหมฟังพุ่นไหมพุ่นไหมข้างในพุ่นไหม ข่อยจะมุดเข้าไปจังไดนี่ข้างหน้าก็มีเด้อพ่อเออ ไปเก็บอันอิหยังเชอรี่ไปอันนี่ โอ้ยเดี๋ยว หลายพุ่นเห็นพ่อเห็นข้างหน้าว่าตั้งหลายเลย เดี๋ยวเขาเก็บเองก็ได้พ่อพ่อเป็นหยัง เก็บเก็บเก็บ อืม อืม เก็บเลย ตาก็บ่เห็น ดึงไปโลด เต็มเลยพี่อ้ายเอ๋ย แล้วก็ไปหาซื้อเขากินบ่ พี่น้อง อันนี้มันเห็ดปวกจิกบ่พอ โอ้ย มันดูปุ้ย อุ้ย โอ้ยหลายคักพอแล้วหลายคัก เดี๋ยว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 พ่อเดี๋ยว โอ้ย <coughs> หลายคัก บ่เบิ่งจักเที่ยอยู่หน้าบ้านเด้อก็บ่เบิ่งพี่น้อง โอ้ย อืม อุ้ย หลายคักพี่น้องหลายคัก ปาดอยู่หน้าบ้าน เสียดายเด้อันเสียก็เสียแล้ว หัวแหลมแหลมนี่ อุ้ย ว้าย อืม โอ้ย หัวแหลมแหลม ใส่มันมักกินเลมอนพี่น้องอันนี้อันเลมอนเด้อพี่น้องนี่หลายคัก แต่บ้านเฮาเรากินบ่เป็น โอ้ยแบบนี้พี่น้อง อืม อืม พี่น้อง สวนเห็ด สวนเห็ดส่วนตัวแล้วนะเนี่ยอือพี่น้อง โอ้ยมันบ่มีใหญ่กว่านี้แล้วติ <laughs> เอาแค่นี้ก็พอละ ไปก็เอื้อยก็อุ้ย บ่ต้องแล้วบ่ต้องงัดพอแค่นี้พอละอ่ะอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเก็บเห็ดก่อนลูกเอ๋ย ยายเก็บเห็ดก่อน อืม ทนหน่อยอดทนหน่อย อืม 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 โอ้แสดงว่าดินนี่มันมีปลวกเลยเนาะเอ้ยเนาะ ดินนี่มันเป็นแบบดินแบบซื้อเขามาพี่น้องซื้อมาแล้วก็มาถม เอามาถมข้างหน้าบ้านแล้ววันนี้มันสงสัยปลวกก็สินำมาแล้วเนาะ ปลวกก็สินำมาแล้วพี่น้อง สงสัยอันนี้ออกหมู่หมู่บ้านบ่นี่ ถ่ายไปนำเก็บไปนำพี่น้อง ปกติ บ่ได้ถ่ายได้เก็บก็ยังมือสั่นเนาะโอ้ โอ้ย ไปดึงให้หยังอะหนูบ่ให้มันเป็นอันนี้ได้ไหม โอ้แต่ได้มือ ว่านก็ดีค่ะพี่น้องเมื่อวานยามแลงนี่ เนี่ยจังซี่พี่น้องปลูกบ่ยากเด้อันนี้เลมอนนี่พี่น้อง เอาจังซี่ไปไปปลูกก็ขึ้นเลยเด้นี่นี่จังซี่ ไปปลูกปลูกง่ายพี่น้องปลูกแล้วก็ได้กินหน่วยเลยเด้นี่ ได้อันนี้เลย บ้านเฮาบ่มีอันนี้ บ่มีหม้องส่ง เลยตัดถิ่มหลายคัก เอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวเอาเห็ดไปให้ยายๆล้างขาให้ด้วยเนาะ อยู่บ้านยังไงนี่ เห็ดปวกออกเต็มก็ไม่ใช่ดู สงสัยจะออกหลายรอบแล้วมั้งนี่ โอ้ยพี่น้องเสี้ยนหาเห็ดพี่น้อง โอ้ย อืมโอ้ยพี่น้อง อันนี้บักนาวเด้อพี่ มือก็สิสั่นแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันอยู่ใต้ต้น เลมอนพี่น้อง ข้างทางเด้อพี่น้องข้างทางคักคัก โอ้ย หมดกัดพี่น้องอีกฟังพุ่น อันแค่นี้ก็เด้อพี่น้องบ๊ายบายฟังพุ่นเดี๋ยวไปเก็บข้ามไปเก็บฟังบ้านพี่สาวพุ่นอยู่ข้างในอีก